อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนอนที่ตอนนี้ก็ใช้เครื่อง CPAP มาเดือนกว่าแล้วนะฮะรู้สึกเลยว่าช่วงหลับลึกขึ้นคือผมยังตื่นครั้งหนึ่งอะในคืนหนึ่งนะฮะแต่ว่าตื่นมาบางทีไม่ได้ลุกนะก็คือตื่นเฉยๆแล้วก็นอนหลับตาก็หลับต่อเนี่ยนะฮะช่วงที่มันหลับอะมันหลับลึกแล้วก็มีแบบ deep sleep เยอะขึ้นนะฮะสมัยก่อนผมจะ deep sleep น้อยเวลาดูในแวนนะพอ deep sleep เยอะขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่าสมมติว่านอนแบบ7ชั่วโมงหรือกระทั่ง6ชั่วโมงอะไรเงี้ยตื่นมามันแบบมันสดใสมากอะคือมันแบบเหมือนพักผ่อนมาเต็มที่อะนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่อายุเกิน40นะครับแนะนำว่าให้ไปลองทำ sleep test แล้วถ้าคุณเป็นผู้ชายที่นอนกรนด้วยเนี่ยแนวโน้มก็คือผมว่าหยุดหายใจเนี่ยเป็นกันเยอะนะอาจจะครึ่งๆนะหรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะได้ใส่เครื่อง CPAP แต่เชื่อเถอะว่าส่วนตัวนะรู้สึกว่าใส่แล้วดีมาก
กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ 2 ครับ อ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า Line Official at Mission to the Moon ครับ